เคนะ
พบเด็กอยากเข้าบ้านหนึ่งอัตรา เออ
ฮัลโหลค่ะ
ต้ม
ค่ะ สองแปดห้าทับสามหนึ่งเจ็ดค่ะ
อ่าแกว่งหางอยากมา
ค่ะ
อยากเข้าบ้าน ต้ม ฮ่า ฮ่า จ้าเอ๋ อยากเข้าบ้านเหรอ ใครอยากเข้าบ้านใครอยากเข้าบ้านยกมือหน่อยแกว่งหางหน่อย เชี่ยอุ้ยล่วงล่วง อ้วน อ้วนเล่นของเหรอโทรศัพท์ในมือแม่ล่วงเลย อุ้ยนั่งแล้วนั่งแล้ว เปิดได้ไหม
กลับบ้านอยู่ไง พี่เต๋า ไหนอะ
เอาแม่เปิดให้มามา เฮ้ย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 
อะไรนะ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
แล้วพี่เต๋าไปฉีดยังหนูยังไม่ได้ฉีดหรอกมันยังไม่ถึงคิว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
อยู่การ์ตูนเหรอ
เอาก็ยังไม่ได้เขายังไม่เรียกอะ
อยู่การ์ตูนเหรอครับ ตูนตีนขึ้นเหม็นแท้ตูน ตีนเหม็นนะตูนแอะ ไปดีกว่า
เออเอออยู่บนรถไฟเหรอแค่นี้แหละจ้าจ้า
เออนอนก่อนสิเป็นลมแอะ มันเหม็นอีหลีนะตูน มือเหม็นบ่ได้ดมเบิ่งก่อน เออ อันยังดีกว่าเออกูสิเป็นลม
ว้ายไอเนี่ยเหม็นจริง ปากตัวเองเหม็นจริงแน่นอน
<laughs> ปากหอมอยู่ตูนอย่าว่ากูจังสั้น ใช่ไหม
ให้แม่ไปดมไป บอกไม่หน่อยมานมเลยปากต้ม
ใช่ไหม ใช่ไหมดูดิ ยิ้มให้กล้องหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อยแล้ว ยิ้มให้กล้องโอ้โหโอ้โห อายเหรออายกล้องเหรอ อายกล้องเหรอ หารูปไปให้ยายดูก็ได้อะ ยายดูไหมยายจ๋า ยายจ๋าคิดถึงหนูไหม เฮ้ย ดูฟันหน่อย
ถ้าวันนี้ไม่กินข้าวกันแล้วก็
ดูฟันหน่อย
เอาเก็บก่อนก็ได้
ดูฟันหน่อย
หึ กะเพราอ่ะกินพรุ่งนี้
ตูนซุ่มเจ้าว่ากินแต่เฮากินนะตูน
เอาเหรอ
เฮากินอยู่เด้ อย่าลืมเฮาเด้อ เข้าใจบ่ แนมหลายรอบแล้วเด้ บ่เอาอิหยังแซ่บๆมากินจักเทื่อ เฮ้ย แล้วต้มนะ รู้เรื่อง ยิ้มให้กล้องหน่อยแม่พอแล้วแม่จะไม่เล่นด้วย เร็ว อุ้ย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 ดูฟัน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 อุ้ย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  โอ้ยกูรำคาญเมย์กูเด้ไปเถอะ